ปีเตอร์ เคลล์เนอร์ มหาเศรษฐีพันล้านเสียชีวิตแล้วจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกค่ะ จากกรณีที่สื่อต่างประเทศออกมารายงานข่าวเศร้าระดับโลก หลังจากที่ปีเตอร์ เคลล์เนอร์ มหาเศรษฐีพันล้าน เสียชีวิตลงแล้วจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกในรัฐอลาสกาของสหรัฐอเมริกาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สุดเศร้าในระดับโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังสื่อต่างประเทศออกมารายงานว่าปีเตอร์ เคลล์เนอร์ มหาเศรษฐีพันล้าน ได้เสียชีวิตลงแล้วจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกในรัฐอลาสกาของสหรัฐอเมริกา โดยทางด้านของโฆษก พี พี แอล Group แถลงด้วยความอาลัยระบุว่าด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เราขอประกาศว่าปีเตอร์ เคลล์เนอร์ ผู้ก่อตั้งและผู้ถือหุ้นใหญ่ของ พี บี แอล Group เสียชีวิตแล้วจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในอลาสกาสำหรับปีเตอร์แล้วนั้นเขามีทรัพย์สินอยู่โดยประมาณ หนึ่งจุดสามสอง หมื่นล้านดอลลาร์ หรือราวๆอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง แสนล้านบาทในประเทศไทย จากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ซึ่งปีเตอร์นั้นเป็นเจ้าของอาณาจักร พี บี แอล Group ค่ะ ดำเนินธุรกิจหลากหลาย ทั้งเงินแบบเทเลคอม วิศวกรรม และประกันภัย รวมถึงจ้างพนักงานราวกว่า เก้าจุดสี่ หมื่นล้านคน ขณะที่สื่อประเทศบ้านเกิดของปีเตอร์รายงานว่าเคลเนอร์อยู่ระหว่างทริปเล่นสกีแบบ off-piste ในอลาสกา นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าจริงๆล่ะค่ะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ